สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสวทครับต้อนรับปีใหม่ปีพศ 2568 กันด้วยนะครับ และสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน ซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้ การขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสวท คือเป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข เพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับ
พิธีมอบโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะหลังที่ 156 ของโรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ขอเชิญรับชมค่ะ
มูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะส่งมอบอาคารโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะในโครงการอายิโนะโมะโต๊ะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติ มูลค่าก่อสร้าง 2,200,000 บาทให้แก่โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะดำเนินโครงการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างโรงอาหารให้กับโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยดำเนินโครงการต่อเป็นระยะที่ 3 ภายใต้โครงการอายิโนะโมะโต๊ะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติ โดยมีระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 จนถึง 2568 ด้วยการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างโรงอาหาร และสนับสนุนองค์ความรู้และสื่อการเรียนรู้ด้านอาหารและโภชนาการให้กับโรงเรียน 50 แห่งทั่วประเทศ โรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะหลังนี้ ตัวอาคารมีขนาดกว้าง 16 เมตร ยาว 18 เมตร สามารถรองรับนักเรียนได้ 156 คนต่อรอบ พร้อมด้วยโต๊ะเก้าอี้ 26 ชุด และมีห้องประกอบอาหารที่ขนาดใหญ่ รองรับการประกอบอาหารจำนวนมากได้ โดยพื้นผิวภายในอาคารเป็นพื้นกระเบื้อง ทำความสะอาดง่าย ปลอดภัยในการใช้งาน มีระบบกักดักไขมันถูกสุขลักษณะ ซึ่งในปี 2567 โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้รับคัดเลือกให้ได้รับโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะ มูลค่าก่อสร้าง 2,200,000 บาท และได้จัดพิธีมอบโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ณ โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์
ไกลสร้างชาติ
โดยมีนายภควัตเรียกจำรัส
ประจำปี
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์กล่าวรายงาน
2566 โดยได้รับการสนับสนุน การดำเนินการได้แก่ 1. ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะจำนวน 2,200,000 บาท 2. ได้รับการสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากร ด้านอาหารและโภชนาการ 3. ได้รับการสนับสนุนด้านสื่อการเรียนรู้ ด้านอาหารและโภชนาการ
นางเกษยาชัยชาญชีพ กรรมการเลขาธิการ และผู้ช่วยรองประธานกรรมการมูลนิธิ เป็นประธานในพิธี
อาคารโรงอาหารหลังที่ 156 นี้ จนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ บัดนี้เป็นโอกาสอันดีดิฉันใคร่ขอส่งมอบอาคารโรงอาหารหลังนี้ให้แก่โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์พร้อมทั้งพี่น้องในชุมชนได้สามารถใช้ประโยชน์อาคารโรงอาหารนี้ได้อย่างเต็มที่
นายเสกสรร สวัสดิ์ศรี นายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิกล่าวรับมอบอาคารโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะ
ด้วยการจัดการโภชนาการที่ดีในโรงเรียน และสร้างความ ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ
นายสุสาครเรืองวิเศษผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต
ท่านผู้นำการศึกษา ท่านผู้นำชุมชน และผู้มีเกียรติทุกท่าน
2 กล่าวขอบคุณคณะผู้มาส่งมอบอาคารโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะ
ที่เข้าร่วมงานส่งมอบอาคาร โรงอาหาร อายิโนะโมะโต๊ะในครั้งนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
มูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะคาดหวังให้เด็กนักเรียนไทย พร้อมครูและบุคลากรในโรงเรียน มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อใช้ประกอบอาหาร และนั่งรับประทานอาหาร ครูและผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ได้รับความรู้ที่ถูกต้องในด้านอาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ปรับใช้กับการจัดอาหารกลางวันในโรงเรียนได้ และส่งผลให้เด็กนักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น
พวกเรา ขอขอบคุณ มูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะ ที่มอบโรงอาหารให้กับพวกเรา